ทำอะไรทองคำ หนูเล่นอะไรนะ เล่นอะไรลูกยางลบแม่นั่นนั่นเหลืออยู่เท่านั้นน่ะ มือตบนะเนี่ยโอ้โห ธรรมดาเลยนะมือตบเนี่ย มือก็ใหญ่ เอ้ยดูทำไปดูเล่นไปเอ้ย อารมณ์ดีแท้ทองคำเนี่ย อารมณ์ดีแท้ ฮะ ทำอะไรลูก เอ้าอยู่ไหนแล้วทีนี้ มันหายไปไหนอีกล่ะ เอ้า หาแล้ว หนูทองหายไปไหนล่ะ โอ้ยดูนางทองดำนอนสินน โอ้โหแปงแวงอยู่หน้าบ้านเลยทีเนี้ย เอ้ยนอนหลับตาชุย เลย ดูท่านอนเขา ดูสิ หลับตาเลย โอ้ ทองดำ ทองดำ ท่านอนเหรอนี่ สบายเนาะ ว่าไงพี่สิงห์ สิงห์มาหาทำไม ทองดำ ลืมตาหน่อยสิ หลับหรือยัง มีความสุขแท้ทองดำ เอา ทองคำหาเจอหรือยังลูก ฮะหาเจอหรือยัง ฮะ หาเจอหรือยัง นะจะช่วยหา อยู่ตรงไหน ไหนเขี่ยเข้าไปตรงไหนล่ะ ฮะ เจอหรือยัง เจอหรือยังล่ะเอามือออก เอา ไปอยู่ตรงไหนล่ะ ฮะ เจอหรือยัง เจอหรือยังไหนเอามือออกติล่ะ เอามือออกเอามือออก นั่นไงออกมาแล้ว เล่นต่อ เล่นข้างนอกเร็ว เขี่ยออกมาเขี่ยออกมา เขี่ยออกมาเร็ว เขี่ยออกมาเออเขี่ยออกมาเร็ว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 เอาออกมาข้างนอกลูก เร็วเอาออกมาเอาออกมา เอาออกมาข้างนอกเขี่ยมาเร็วเร็วอ่ะอ่ะ เขี่ยออกมานะทางนี้ ออกมาเร็ว ออกมาเร็ว เร็วออกมาออกมา ขี้เกียจแล้วทองคำขี้เกียจเล่นแล้วไปดูทองดำเลย โอ้โห ทองดำเอ้ย สาวทองดำ นอนอาซ่าอยู่หน้าบ้านนี่เนาะสาวทองดำเนาะ เอาตามสบายเด้อทองดำ